ทุกอย่างมันต้องแบบคล้องไปเลยไม่ต้องปฏิเสธตัวไหน ไม่ต้องไปแยกตัวไหนออกจากตัวไหน ไม่ต้องไปแยกจิตออกจากอะไรแล้วไม่ต้องไปแยกอะไรออกจากจิต ไม่ต้องไปแยกออกจากสภาวะไหนด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ต้องเต็มที่ไปกับทุกสภาวะเลยทุกสภาวะไปเลยนั่นแหละมันจึงจะเป็นการโปรด ล้างไปอย่าไปแยกเด็ดขาด อย่าไปแยกอะไรจากอะไร
แต่การโปรดอะบางทีมันก็ทนต่อเวทนาได้ลำบากมาก
หลังก็ถึง
คือมันจะอาจจะแรกๆเท่านั้นแหละ เพราะแรกๆเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเรามันจะมีตัวเข้าไปกระทบอยู่ นะตัวตั้งใจในการโปรดตัวกระทบ
ทำไมทั้งที่เราไม่ได้ดำริถึงอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราไม่ได้ดำริถึง บริวารหรือไม่ได้ดำริถึงอะไร
มันออนไลน์เข้ามา เราไม่ดำริถึงเขาหรือเขาดำริถึงเรา
เราก็พยายามทุกสิ่งแล้วทุกสิ่งทุกสิ่ง
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มันก็ยังแบบว่า
อ๋อยัง
เหมือนแบบว่า มันมีเวทนาที่ยังปกคลุมอยู่ตลอด
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอย่าแยกตัวที่คอยแยกออกจากมันตัวนี้มันจะไม่ล้างมัน แต่นั้นมันมีให้โปรดเราก็โปรดไป อย่าแยกจากมัน ทำกลางมันไปเลยนั่นแหละแบบ
ไม่มีครับเป็นอะโวคาโดไม่มี
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่สุดๆหน่อยเต็มที่หน่อยก็แล้วกัน อานุภาพนิโรธเต็มที่หน่อย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างพร้อมกันหมดอ่ะนิโรธสุญญตาสิ่งเดียวกันไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เต็มที่อย่าแยกถ้าตัวแยกตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็นตัวสมุทัยตัวหนึ่งที่มันทำให้มันเชื้อต่อกันอยู่นั่น
มีแกงส้มเป็นหม้อ
เวทนาตัวหนึ่งเชื้อมันจะต่อกัน
นะครับแล้วก็ต้มยำกุ้งเป็นหม้อ
อันนี้มันเป็นเรื่องของ
กับเนื้อมะม่วงปลาเขานึ่งมะนาว
นิโรธ สรุปล้าง
มีอ่อมสลัดที่ทอดกระเทียม
วิบาก เวทนาล้วนๆ
ยำลูกพลับข้าวหมู
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เต็มที่อย่าแยกจากมัน อย่าแยกจากสภาวะอย่าแยกจากเวทนา ตอนนี้ เดี๋ยวอนุภาพนิโรธมันเต็มที่มากขึ้นมันก็อะไรๆมันก็ทานนิโรธไม่ได้ อนุภาพนิพพานเต็มที่สุญญตานิพพานเต็มที่อะไรก็ทานไม่ได้ เพราะมันเชื่อมกันอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับเรามันเชื่อมกับเราอยู่ตอนนี้ทุกอย่าง ออนไลน์ถึงก็อยู่มันเชื่อมกันอยู่ มันโดยปริยาย เพราะว่าภาคหยาบเองมันก็ยังไม่ได้ล้างอะไรเลย มัวแต่ไป แบบหยาบๆมันก็ส่งมาหาเราอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้อย่ากลัวนะอย่าไปปฏิเสธเด็ดขาดตัวเวทนาตัวนี้ถ้าปฏิเสธปั๊บมันจะเกิดการแบ่งแยกขึ้นมาและทีนี้มันจะไม่ล้างกันเพราะไม่ล้างกันจะกลายเป็นสิ่งที่ตกค้าง กวนใจเราอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แต่มันเหมือนบางทีมันต้านเวทนาออกไปไม่ได้มันไม่สามารถที่จะแบบว่า ยุออกไปได้
ไม่เป็นไรสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่
ก็คือสรุปไปเรื่อยๆสรุปไปเรื่อยๆสรุปไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่ได้อย่าไปสนใจมันจะ
สรุปอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งที่ไม่ ใช่ ตัวนี้สำคัญมาก
ปกคลุมด้วยเวทนาอะไรก็อย่าไปสนใจมัน
ไม่มัน ไม่ใช่บรรลุจากมันไง มันเป็นการบรรลุช่วยมันไม่ใช่บรรลุจากมันบรรลุช่วยมัน
คือมันจะเป็นไงก็เป็นการจะ
เป็นไกลเป็นกันเลยสังสารวัฏนี้
ทุกขเวทนาไงก็เป็นไงเป็นการจะ
อันนี้เป็นการกลั่นกรองมหากรุณานะ เป็นการกลั่นกรองการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์จริงๆอันนี้ ไม่ใช่ตรัสรู้หนีมันตรัสรู้จากมันตรัสรู้ช่วยมัน ไม่ใช่บรรลุจากมันบรรลุช่วยมันบรรลุช่วยมันก็คือการล้างช่วยนะ อย่าแยกแต่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เนี่ยให้สรุปเรื่อยๆเต็มที่เรื่อยๆเต็มที่เรื่อยๆเต็มที่เรื่อยๆ พร้อมกับทุกสภาวะที่มันมีนี่แหละ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างกันไปเอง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  เต็มที่เรื่อยๆ ไม่ใช่บรรลุจากอะไร บรรลุช่วย นี่สำคัญมาก ยังไงมันก็ต้องปรับเข้าสู่เนื้อหามหากรุณาเพราะบริวารเยอะอยู่แล้ว ต้องปรับลงสู่เนื้อหามหากรุณาอย่างเดียวเลย แล้วมันไม่ใช่แค่บริวารคือสังสารวัฏ มันจะได้หมดไอ้ภาวะลำบากทุกทีไอ้นี่หนีสู้สู้นี่หนีอะไรอย่างเงี้ยมันลำบาก ติดหลุดอะไรมันลำบากหมดคอยติดคอยหลุดอะไรมันลำบากหมดภาวะแบบนี้
บางทีมันมีเวทนามันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะคอยดันให้มันออกจากเวทนาอยู่ตลอดเวลา
ถูกแล้วอันนี้ ก็แล้วมันตัวปฏิเสธมันเป็นนิสัย เป็นตัวปฏิเสธ มันก็มาเป็นพักๆแหละเดี๋ยวมันหายไปสรุป ไปเรื่อยๆอย่าปฏิเสธ อย่าแยกอะไรจากอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยอย่าแยก ไม่จากอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยอย่าแยกจากอะไรไปด้วยกันเลย มหากรุณาจึงสมบูรณ์แบบ จริงๆจะเป็นเนื้อหาของการโปรดที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้มันเหมือนกับการกองการโปรด ไม่มีอะไรหรอกการกองการโปรด พอเราเริ่มไม่ปฏิเสธเราเริ่มไม่ หนีจากมันไม่พยายามพ้นจากมันทุกอย่างจะเริ่มโอเคขึ้น
มันเหมือนยังมีบางหมู่บางเหล่าที่เขายังสงสัยอยู่ว่าแบบว่า คือไม่หนีจากมันนะ แต่
แต่ให้สรุปไง
กลับไหลตามมันเนี่ย
คนละอย่างกัน คือไม่ได้หนีจากมันแต่ให้สรุปท่ามกลางที่มันมีเป็นนั่นแหละสรุปล้างสรุปล้าง
คือสรุปทำสรุปล้างสรุปล้างสรุปล้างแต่เมื่อเวทนามันหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้ามันก็จมอยู่ในเวทนาอย่างเงี้ย
ให้สรุปไปเรื่อยๆแล้วใช้คำว่าทุกอย่างด้วยก็ดี บางทีอะไรตัวตั้งตัวมุ่งของเรามันยังไปมุ่งกับมันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะจมลงไปด้วยกันเพราะตัวตั้งรู้ตั้งเห็นกับมันนี่แหละ มันทำให้จมไปด้วยกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เนี่ยมันจะคลายจากตัวรู้ คลายจากตัวเห็น คลายจากตัวจมปักไอ้ตัวจมปักคือไปรู้มันนี่แหละ ไปรู้มันไปเห็นมันเพ่งรู้เพ่งเห็นเพ่งรู้เพ่งเห็นตัวนี้เป็นตัวจมปักเข้าไปไง แต่นั้น คำว่าทุกอย่างด้วยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ทุกอย่างทุกอย่างจะได้ออกจริงๆว่างล้างออกดับล้างว่างล้างออก ก็อย่าลืมเมื่อวานก็บอกแล้วอย่าลืมคำว่าทุกอย่างดีๆเพราะว่าถ้ามาอย่างนั้นแล้วมันจะเกิดการเฉพาะเข้าไป ตัวตั้งก็เฉพาะเข้าไป ตัวตั้งรู้ตั้งเห็นก็เฉพาะเข้าไปพอเฉพาะเข้าไปต่อไปก็ทนไม่ได้มันก็จะลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไป แต่นี้อย่าลืมคำว่าทุกอย่างไปด้วย แล้วก็ใช้บทสรุปอย่างเดียว อย่างโพล่งอย่างเนี้ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมโพล่ง อย่างเนี้ย มันจะกลายเป็นนิโรธสมาบัติโพล่งก็เป็นสมาบัติสุญญตา สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กับเนื้อหานิโรธนิพพานล้วนๆอยู่แล้ว สองอย่างนี้ต้องคู่กันไปเลยเป็นกำลังในการโปรดสองอย่าแยกจากกัน อย่าโพล่งเพื่อหนีจากโพล่งอย่าโพล่งเพื่อ แยกจากโพล่งอะไรสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมตื่นพร้อมโพล่ง อย่างนี้เราต้องสรุปไปด้วย อย่าตื่นล้วนๆอย่าโพล่งล้วนๆก็เหมือนกันก็อย่าไปรู้ล้วนๆอย่าไปเห็นล้วนๆโดยไม่สรุปล้างไปด้วย อย่าไปรู้ล้วนๆอย่าไปเห็นล้วนๆโดยไม่สรุปล้างไปด้วย อย่าไปนิ่งล้วนๆอย่าไปเฉยล้วนๆโดยไม่สรุปล้างไปด้วยถ้ามาอย่างนั้นมันจะกลายเป็นแช่อยู่ แล้วก็ทรมานเลยมือเรา ดังนั้นคำว่าทุกอย่างกับบทสรุปคือสิ่งเดียวกันไป สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ทุกอย่าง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  ใช้บทสรุปไหนก็ตามทีก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่างทุกอย่าง พอบอกว่าทุกอย่างไปด้วยกันปั๊บเนี่ยมันก็จะเลิกปฏิเสธสภาวะเลิกปฏิเสธเวทนาไปเองแต่มันแล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างไปเอง ตรงนี้เป็นการกลั่นกรองการโปรดนะทุกรูปทุกนามทุกพระองค์ ต้องตรัสรู้ข้อนี้ดีๆยังไงก็ต้องปรับสู่มหากรุณาทั้งหมด เนื้อหาเดียวกันไปพุทธสาวกกับพุทธองค์คือมหากรุณา จะได้เป็น กำลังแห่งการตรัสรู้ช่วยกัน แบบมหาศาล ดังนั้นแม้แต่อรหันต์เองก็ยังต้องใช้นุสติสรุป เพราะมันทำให้สังสารวัฏมันเป็นกำลังกับสังสารวัฏทำให้สังสารวัฏได้ตามนั้นด้วย ไม่ใช่แค่ดับล้างไร้ร่องรอยล้างอย่างเดียวโดยที่เขาไม่รับทราบโดยที่เขาไม่ตรัสรู้ตาม มันจะกำเริบทีหลัง ไปดับล้างช่วยกันอย่างเงี้ยแต่ไม่มีบัญญัติรองรับเลย ไอ้เขาก็คลายตามเหมือนกันซอฟตามคลายตามเหมือนกัน แต่พอท่านเลิกช่วยมันก็วูบมาทีหลังอีก แล้วท่านก็ต้องดำริไปด้วยให้เขาได้ยิน ดำริไปด้วยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มีไม่ไปด้วยกันเมื่อเขาได้สดับเมื่อเขาได้ยินมันมีบัญญัติที่ล้างบัญญัติรองรับเนื้อหานิพพานไปด้วยมันจะไม่วกกลับ มันจะไม่วกกลับ อย่างนี้การช่วยมันจะทำให้มัน มีอานุภาพมากขึ้นแล้วก็ เป็นผลมากขึ้น ดังนั้น เราท่ามกลางสังสารวัฏอยู่ตลอดก็เหมือนก็ต้องโปรดอยู่ตลอด นั้นเมื่อเราต้องโปรดอยู่ตลอดอย่าไปมองว่าของตัวเองอะไรมีอะไรหมดอย่ามองตรงนั้นเด็ดขาด มันไม่ใช่ตรงมีตรงหมดแล้วของตัวเองแล้วมันไม่ใช่แล้วอันนี้คือภาครวมแล้วสังสารวัฏแล้ว พอบอกว่าทุกอย่างปั๊บเนี่ยมันก็ต้องคือทุกอย่างแล้วจะมามองแค่ตัวเองมีตัวเองหมดไม่ได้แล้วตรงนี้ เพราะมันจะเกิดการทะเลาะกันในตัวเอง เกิดการขัดแย้งกันในตัวเอง เพราะสังสารวัฏเราก็ขัดแย้งด้วยไม่ได้ว่าเราต้องล้างไปเรื่อยๆสังสารวัฏยังมีอยู่ไม่มีมากมีน้อยเราไปขัดแย้งด้วยไม่ได้เรามีหน้าที่ล้างอย่างเดียว สรุปล้างอย่างเดียว สรุปล้างไปเรื่อยๆกันอย่างเดียว ถ้าแบบนี้มันก็หมดไป วิบากกรรมของผู้โปรดผู้ถูกโปรดก็หมดไปด้วยกันหมดไปด้วยกันหมดไปด้วยกันหมดไปด้วยแบบไม่มีก่อนไม่มีหลัง พร้อมกันไป ถ้าดำเนินมหากรุณาเนี่ยมันจะพร้อมกันไปหมดพร้อมกันไปเรื่อยๆไม่ก่อนไม่หลัง มันไม่ใช่เรื่องการเฉพาะ เพราะว่าคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะ แต่นั้นให้ดำริคำว่าทุกอย่างเรื่อยๆเวลาสรุปบทไหนขึ้นมา เวลาที่สรุปล้างสรุปในบทไหนขึ้นมาก็ดำริคำว่าทุกอย่างทุกอย่างกันเรื่อยๆไป
และตัวดิ้นหนีดิ้นสู้ของตัวเองนี่มันก็จะเบาลงไปเอง
จะหาย มันจะหายไปเองเลย มันจะหายไปเอง เพราะเมื่อก่อนไอ้ตัวนี้ที่มันมีเพราะว่าเราเลือกไง ตอนนี้เราไม่เลือกแล้วแล้วทุกอย่างไปด้วยกันเลยเราไม่เลือกแล้วพอเราไม่เลือกปั๊บไอ้ตัวดิ้นหนีดิ้นสู้มันจะหายไปเอง
แต่ตอนนี้มันเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องไม่ดิ้นหนีดิ้นสู้ แต่มันเป็นมันจิตมันเราไม่บังคับมันไม่ได้ว่า
แต่ คือตอนนี้มันเหมือนกับมันมีเศษสมุทัยวิบากวันนั้นอยู่ มันยังหลงเหลืออยู่แต่มันจะไม่เหลือเท่าเดิมหรอกไม่ต้องวิตกกับมัน มีก็มีไปไม่ต้องไปห้าม ตัวหนีดิ้นหนีดิ้นสู้เนี่ยมีก็มีไปแล้วก็พร้อมไปกับมันนั่นแหละ เราก็สรุปพร้อมไปกับตัวดิ้นหนีดิ้นสู้แหละ ไม่ต้องไปห้าม มีก็มีไปแต่เราก็สรุปล้างไปพร้อมไอ้ตัวดิ้นหนีดิ้นสู้นี่แหละ แล้วก็ทุกอย่างไปด้วยกันนี่แหละ อย่างนี้นะ ทีนี้โอเคแล้วมันจะยิ่งกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะยิ่งกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น แล้วก็พร้อมไปกับมันนี่แหละ ต่อให้มันมีตัวกำหนดมีตัวปฏิเสธมีตัว ดำดิ่งแล้วก็พร้อมไปกับมันแล้วทุกอย่างด้วยพร้อมกันไป สรุปล้างพร้อมกันไป มันเป็นสรุปที่ล้างตัวสรุปเองแต่มันจะสามารถล้างทุกอย่างได้ ทั้งนี้มันสรุปล้างตัวสรุปเองเนี่ยมันล้างตัวล้างเองเนี่ยสรุปล้างตัว สรุปเองสรุปล้างตัวสรุปเองล้างตัวล้างเองแต่ว่าอนุภาพมันล้างทุกอย่างพร้อมไปด้วย วิบากจริตนิสัยนี่นั่นโน่น มันล้างพร้อมกันไปเอง ไปด้วยกันไปด้วยกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปด้วยกันแหละ อย่างนี้มันเป็นการประทานความสมุจเฉทให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แบบไม่ลังเล คำว่าไปด้วยกันเนี่ยมันเป็นการประทานความสมุจเฉท นิโรธแบบสมุจเฉทให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่ลังเล หรือเรียกว่าดับล้างกันแบบไม่ลังเล เดี๋ยวกำลังก็จะขึ้นกำลังก็จะขึ้น ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวพอมัน ล้างไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็ มันหมดแง่หมดมุมไปเอง หมดแง่หมดมุมในทิฏฐิไปเองแล้วก็หมดแง่หมดมุมในตัวกำหนดเอง กำหนดไม่ตกค้างมันจะกลายเป็นตัวกำหนดล้างตัวกำหนด อย่างที่เราสรุปไปสรุปล้างตัวสรุปไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นตัวกำหนดชนิดหนึ่งแต่ไม่ตัวกำหนดที่ล้างตัวกำหนดเอง มันไม่ตกค้าง ที่เรากำหนดแช่ๆมากำหนดทรงๆมาทั้งหมดเพราะนั้นก็จะหายไปด้วย แง่มุมของตัวกำหนด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ให้เต็มที่เรื่อยๆไปทุกอย่างให้เต็มที่หน่อยบทสรุปอันเนี้ย เนื้อหาสมุดเฉดให้เต็มที่เรื่อยๆนิโรธเต็มที่เรื่อยๆนิโรธนิพพานเต็มที่เรื่อยๆ แล้วก็พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังตรัสรู้ช่วยมันจะเด็ดขาด มากขึ้น ศักยภาพมากขึ้น ทุกอย่าง ไปด้วยกัน ทั้งวิบากและสรรพสิ่งทั้งวิบากและทุกสิ่งอย่างไปด้วยกัน ทั้งกรรมอนุสัยและทุกอย่างไปด้วยกันเลย สรุปล้างไปด้วยกัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยพร้อมกันไปเลยกับกรรมวิบากกรรมจริตนิสัยกับสรรพสิ่งพร้อมไปด้วยกันเลยเต็มที่เรื่อยๆ อยู่ที่กำลังแห่งการสรุปให้เต็มที่เรื่อยๆหน่อย แต่ท่านทั้งหลายต้องฟังดีๆนะ อันนี้มันเป็นสรุปล้างตัวสรุปเองนะ แต่มันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมข้างเคียงนั่นคืออะไรกรรมวิบากจริตนิสัย โดนล้างไปด้วย ท่านต้องฟังดีๆนะ สิ่งนี้มันเป็นการสรุปตัวสรุปเองนะฟังดีๆ จึงให้เต็มที่ไงไอ้สรุปตัวสรุปเองเนี่ย ล้างตัวล้างเองเนี่ยเต็มที่ และสิ่งที่ท่านเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์มามันจะโดนล้างไปด้วยเองโดยปริยายเลย
แต่การสรุปให้เนี่ยมันยังเป็นการมันคือการดึงกรรมวิบากของที่เราเคยมีในโลกธาตุของเราเข้ามาด้วยใช่ไหม
ถูกละ แต่นั้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยคือแค่ดำริ มันเป็นแค่ดำริ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันเอง แต่ถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจไปในทุกสิ่งทุกอย่างปั๊บเนี่ยท่านก็จะต้องได้รับผลวิบากนั้นเต็มเยอะหน่อย ดังนั้นให้เต็มที่กับการสรุปล้างตัวสรุป แต่ไม่ใช่ว่าท่านทั้งหลายจะพยายามไปสรุปล้างมัน
อืม
การที่ไปสรุปล้างมันเนี่ยมันจะกลายเป็น เสียท่ากรรมวิบากของมันของสังสารวัฏ ท่านทั้งหลายต้องฟังดีๆอันนี้มันเป็นสรุปล้างตัวสรุปเองเพราะอินทรียตนะมันเชื่อมกันอยู่แล้ว มันเชื่อมกันอยู่แล้วกับสังสารวัฏมันเชื่อมกันอยู่แล้ว คำว่าทุกอย่างมันแค่ดำริ แต่คำว่าเต็มที่เนี่ยคือสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันคือสรุปล้างสรุปเอง ท่านทั้งหลายต้องฟังดีๆ เนี่ยสรุปล้างสรุปเองเนี่ยมันเต็มที่ในจุดนี้ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องมามันก็โดนไปด้วยโดนล้างไปด้วยเอง ไม่ต้องห่วงเลย และเป็นภาครวมเลย ล้างแบบพร้อมมันไปเป็นภาครวมเลย ว่างล้างว่างล้างไปเอง ไม่ใช่ท่านทั้งหลายจ้องอย่าไปล้างมันถ้าจ้องอย่าไปล้างมันมันไม่ล้างตัวล้างเองนะ มันจะกลายเป็นไม่ล้างตัวล้างเองมันจะกลายเป็นไม่สรุปตัวสรุปเอง อันนี้มันเป็นสรุปล้างตัวสรุปเอง เต็มที่เอาไว้ แล้วมันจะไปลดไอ้ตัวรับวิบาก ในการโปรด ฟังดีๆ ท่านทั้งหลายต้องฟังดีๆมันจะไปลดตัวรับวิบากในการโปรด ที่รับวิบากในการโปรดเยอะเพราะท่านจ้องจะไปล้างมันไง ต้องฟังดีๆสิ่งที่พูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นการล้างตัวล้างเองสรุปตัวสรุปเองให้เต็มที่ตรงนี้ แต่ขอให้เต็มที่เรื่อยๆพร้อมกันไปกับทุกสิ่งอย่างคำว่าพร้อมกันไปมันแค่ดำริ แค่ดำริเท่านั้น แล้วมันจะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติไปเองอัตโนมัติเอง แค่นี้ นิดเดียว <coughs> คำว่าทุกอย่างเนี่ยคือป้องกันไม่ให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิเสธสรรพสิ่งปฏิเสธสังสารวัฏปฏิเสธอะไร มันจะได้เป็นเนื้อหามหากรุณาอย่างแท้จริง และต่อไปเวลาท่านดำริถึงสิ่งใดมันจะไม่แค่ดำริถึงสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นยิ่งกว่าสิ่งนั้นไปด้วยพร้อมกันไปเอง อนุภาพเพราะมันจะ คุ้นเคยคำว่าพร้อมกันเอาคำว่าทุกอย่างทุกอย่าง แล้วเวลาต่อไปถึงต่อให้เป็นดำริถึงสิ่งใดก่อนแต่มันจะกลายเป็นทั่วพร้อมไปในสรรพสิ่งด้วยเอง ต่อให้ไปเริ่มต้นดำริในสิ่งไหนต่อไปเริ่มต้นกรุณาในสิ่งไหนสรุปในสิ่งไหนแต่มันจะกลายเป็นพร้อมไปกับสรรพสิ่งด้วยเองอย่างนี้ งั้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยขอเรื่อยๆหน่อยดำริ ไอ้ตัวพยายามล้างมันนั่นแหละมันก็เลยได้มันมาด้วยได้เวทนามันมาด้วย ต้องฟังดีๆว่าสิ่งที่ให้นั้นเนี่ยมันเป็นหลักการล้างตัวล้างเองสรุปล้างตัวสรุปเองสรุปสลายตัวสรุปเอง ฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยให้มันเต็มที่หน่อยในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ทุกอย่าง อย่างเนี้ยมันจะเป็นสรุปล้างสรุป แล้วน้องๆก็ล้างตามเองสลายตามเองยุติตามเองสลายตามเองทุกอย่างสิ่งแวดล้อม จะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องเมื่อดำริเข้ามาทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นสลายตามมันเอง ยุติตามมันเอง เวลาที่มันสลายตามไปยุติตามไปมันจะไม่มีร่องรอยให้เช็คไม่มีร่องรอยให้เช็คที่เช็คได้คือเช็คในสิ่งที่มันเหลืออยู่ แต่สิ่งที่มันหมดไปมันเช็คไม่ได้นะ มันเช็คได้เพราะเฉพาะสิ่งที่มันมีอยู่ตรงนั้น ประโยคเดียวจบช่วยสังสารวัฏ ทุกประโยคก็ประโยคเดียวประโยคเดียวจบช่วยสังสารวัฏประโยคเดียวประโยคนี้ ไม่เนี่ยมันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติดอยู่แล้ว ไม่มันทั้งหมดของความไม่ยึดติดให้อยู่แล้ว ไม่เนี่ยมันคือทั้งหมดของความไม่มีขอบเขตให้อยู่แล้วมันไม่แค่นี้แค่นั้นอยู่แล้ว มันไม่ใช่ไม่แค่ไม่ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันจะกลายเป็นไม่ที่ไม่มีขอบเขต มันจะกลายเป็นไม่ที่ไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นไม่ที่มันล้างตัวหลงติดหลงยึดให้ตัวหลงหลุดให้ตัวหลงติดให้ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันจะกลายเป็นไม่ที่ไม่มีขอบเขต แล้วมันจะกลายเป็นไม่ที่ล้างไอ้ตัวหลงติดหลงหลุดให้ หลงยึดหลงไม่ยึดให้ ทั้งหมดของสังสารวัฏ แต่ประโยคไหนก็ใช้ได้หมดแหละ มันเป็นไม้ที่ไม่เอาไม้ไง เป็นไม้ที่สลายไม้เองไม้ที่ล้างไม้เอง มันบอกว่ามันเป็นสรุปที่ล้างตัวสรุปเองสรุปตัวสรุปเอง เมื่อสรุปตัวสรุปเองมันเต็มที่เต็มที่ในสรุป ตัวสรุปเอง นี่ก็เรียบร้อยละ มันไม่ต้องเสียเวลาไปคัดแยกสรรพสัตว์ไม่ต้องไปเสียเวลาคัดแยกสรรพสิ่ง และไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะไปโปรดแบบเฉพาะอะไรให้มากมาย พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันพรึบเดียวพรึบเดียวพรึบเดียว ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่มันคือทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง มันคือทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ไม่ต้องไปแยกเลยดีไม่ดีใช้ได้ใช้ไม่ได้ใช่ไม่แยกใช่ไม่ใช่อย่าแยกอย่าไปแยก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ แต่นั้น มันจะได้หมดตัวค่อยลองแยกค่อยลองแบ่งลองแยก